มีตัวตัวมึงอาจี
พาเจ้านี้เขาได้เลย
วันเสาร์วันอาทิตย์มีตู้ตัวพักผ่อน พักผ่อนวันเสาร์วันอาทิตย์ได้หาได้ล่อ อย่า
Nhân đó trên nên nó pháp phon.
<laughs> ตู้ตัวพักผ่อนวันเสาร์วันอาทิตย์แน่
Nhân tới chị chỉ có mà ắt chi hả? Nhân tới chị hậu lử cho lại sao?
เรานับดูตัวมันยังสองนะ
ตู้ตัวจริงไรจริงเจตู้ตัวพักผ่อนวันเสาร์วันอาทิตย์แน่
Nó.
เออตัวเราไม่เท่าน้องกูตัวพักผ่อนวันเสาร์วันอาทิตย์อีหย่าเออ
À ý chị qua qua lại không lử sao?
Nào. Ừ.
À ý chị pháp phon ý chị ý xiong.
Một bữa tao nó cho lao lên. Đi chị chưa?
ตัว ตัวให้ no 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 no
我我很丑。chị chị chưa, mà tao nói vậy vậy khổ ta cái nè.
อีหยะ
เออมาลุ่นดักนั่นเองมาลุ่นดักตู้เลยนะ
À. Phải là tôi cho họ. Mà nó bằng may là tôi tôi có.